สวัสดีครับ ผมช่างเอนะครับไทยแซทสาขาเชียงใหม่ ครับ เดี๋ยวจะ มารีวิวการใช้งานกล่อง RV-104 ของไทยแซทนะครับ พอนี่ครับแกะกล่องมานะ แกะกล่องนะครับ มีอะไรมั่ง อันนี้จะเป็นคู่มือกับใบรับประกันนะครับ นี่จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องครับ ก็จะมีพอร์ต USB ให้ 2 อันนะครับ มี HDMI มีสาย AV นะไอช่องต่อ AV ด้วยนะ เผื่อไปต่อเครื่องเสียงนะครับ หรือทีวีระบบเก่า อันนี้ก็ต่อสายจากจานดาวเทียมครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ มีสาย AV นะครับ อะแดปเตอร์ครับ รีโมทคอนโทรลครับ สาย HDMI นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ถ่านนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นถ่าน alkaline นะครับ เพราะว่าถ่านที่แถมมากับกล่องเนี่ย เอามาเช็คหรือว่ามาติดตั้งเครื่องเท่านั้นนะครับ อายุการใช้งานจะไม่นานนะครับ และอีกอย่างมันจะเยิ้มนะครับทำให้รีโมทเสียนะครับ รีโมทไม่มีการรับประกันนะครับ นั่นแหละ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็นถ่าน alkaline นะครับ จะดีที่สุด เสร็จแล้ว ตัวนี้เป็น Wi-Fi นะครับ ที่ลูกค้าสั่งซื้อพร้อมกับตัวกล่องนะครับ เดี๋ยวลองมาต่อดูนะครับ ตอนนี้ผมต่อใช้งานกับจานดาวเทียมก่อนนะครับ เปิดเครื่องมาปุ๊บนะครับ เครื่องจะเช็คอัปโหลด เปิดปุ๊บจะเป็นรายการทีวีก่อนเลย รอสักครู่นะครับ
ฉากมา ไฟมาเพลงมาเฮ้ยสูทมันก็ดูเข้ากับเพลง
อันนี้จะเป็นรายการดาวเทียมนะครับซึ่งจะใส่ไว้ให้นะครับ
รู้สึกว่าเสียงผู้การก็เข้าร่องแบบตรงไปแบบทุกอย่าง ทุกอย่างดูเก่าไปยุคจดหมายหมดเลยค่ะผู้การ
นี่เดี๋ยวผมจะซ่อนดาวเทียมที่ลูกค้าไม่ได้ใช้ก่อนนะครับ
มันเข้ามากเลยอ่ะมันไม่น่าเชื่อเลยเนาะใช่ค่ะมันดี
ค่ะ
อันนี้ชมใช่ไหมครับ
มันดีมาก
อันนี้ชม
ชมค่ะ
ชม
เข้าคอนเซ็ปต์
เนี่ยมันดูเป็นยุคแบบ เก่า จดหมายกี่ปีนะคะ ยุคจดหมายเนี่ย
ตอนนี้มีดาวเทียม
ต้องมี 30
30 up ขออนุญาตหักตรงท่าเต้นตรงโซโล่แล้วกัน
นี่ครับ ถ้าระบบ KU จะมีอยู่
มาที่คู่แข่งของคุณบ้างนะครับก๊อตครับเป็นยังไงบ้างครับน่ากลัว
2 ดวงนะครับ แต่ที่ผมตั้งเป็นรายการทั้งหมดนะครับ
คนนี้เป็นคนน่ากลัวตั้งแต่อยู่ด้วยกันแล้วครับ ช่วงนี้มี 30 คะแนนนะครับ มาดูกันครับว่ากรรมการจะให้สักเท่าไหร่กัน ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว
ซาไม่ใยดีในเสรีภาพของใครหรอก
ก็จะประมาณนี้นะครับ
Bueno, bueno, pero relájate, hombre.
เป็นแบบประโยคยาวๆอย่างนี้แล้วมันจะมีส่วน
เสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวจะทำการเชื่อมต่อ
ขยาย ส่วนขยายตรงนี้อาจจะอยู่หลังสุดหรืออาจจะอยู่ตรงกลางก็ได้นึกออกไหมแต่ตรงนี้
นะครับเชื่อมต่อ ตัวเสา
มันต้องขยายได้มากกว่าหนึ่ง
นะครับ Wi-Fi
เพราะถ้ามันชัดเจนจริง ๆ ภาษาที่มันชัดเจนคือถ้ามันไม่กำกวม
insert ละ
มันต้องขยายกี่จุด จุดเดียว ถูกป่ะ คุณอยากขยายอะไรคุณต้องขยายไปเลยจุดเดียว ถ้าคุณขยายสองจุด ผู้อ่านสับสนไหม ผู้อ่านงงว่าอ้าว
ถ้าเครื่องนะครับขึ้นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ
ประโยคนี้จะ นะอ่ะบอกใบ้ให้เลย
ในการต่อใช้งาน Wi-Fi นะครับ
ลองจิ้มคำตอบดิ
ให้เรากดใช่นะครับ
คำตอบควรจะเป็นข้ออะไร
เพราะว่าเขาจะอัปเกรดเวอร์ชัน ของการใช้งานของแอปแต่ละแอปใหม่ เช่น YouTube มีการ เปลี่ยนแปลง เขาก็จะทำการโหลดตรงนี้นะครับ โหลดใหม่ให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ รอเขาอัพ
ว้าวเป็นกับ Perfect Whip
ต่อไปครับเราจะมานะครับ
สองพลัง Micro Beauty Foam boost ผิวดูใส
ใช้งานแอปนะครับ
ด้วย membrane อนุฟองเล็ก
ในตัวรีโมทนะครับ
ขาดหมดผิว
ก็จะมีปุ่ม Home สีแดงข้างล่างนี้นะครับ ให้เรากดเพื่อจะ
เซ็นกับ Perfect Whip ลองเลย
เรียกดูแอปต่างๆนะครับ
นี่ไม่ใช่เซรั่มบำรุงผิวแต่เป็นเซรั่มเปลี่ยนสี
แล้วในส่วนของการใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับ
ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ดครั้งแรกของเซรั่มเปลี่ยนสีผมจากโลแลนเหนือกว่าด้วยสารสกัดควีนัวและ Botanical Oil Complex เปลี่ยนสีพร้อมช่วยบำรุงสีผมขาวและเสมอทุกเส้นใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ด
จะใช้ปุ่มสีเป็นตัวกำหนดนะครับสังเกตนะครับมันจะเป็นคำสั่งปุ่มสีอยู่ในแอปนะครับ นะเดี๋ยวลองเข้าให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะกดปุ่ม Home นะครับ พอกดปุ่ม Home ปุ๊บ ก็จะมีรายการแอปต่างๆในกล่อง RV-104 นะครับ ก็จะมี YouTube นะครับ YouTube Live YouTube เนี่ยจะข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็คมชัดตามต้นฉบับ ส่วน YouTube Live เป็นช่องรายการสดของแต่ละประเทศที่ออกอากาศอยู่นะครับ Live TV ก็จะเป็นทีวีไทยและต่างประเทศรวมกว่า 400 ช่องนะครับ วิทยุนะครับ วิทยุออนไลน์นะครับ ทั่วไทยนะครับนะ แล้วก็มีในส่วนเนี่ยฮะก็เยอะครับ ส่วน M3U นะครับ IPTV User นะครับ IPTV User Special User นะ พวกนี้นะครับ